ครับสวัสดีผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft ของเรา part ที่สี่แล้วนะครับสี่ป่าวะน่าสี่แหละมะ โอเคก็มันต้องถึงเวลาที่เราจะแบบมาเล่นเอาชีวิตรอดของเราแล้วนะครับผม ก็ไปเล่นอะไรวะ มินิเกมกันยาวเลยนะ ไปเล่นมินิเกมกันพักหนึ่งเลยนะครับผมก็มา สองคลิปเองเออสองคลิปก็กลับมาเล่นเอาชีวิตรอดของเราดีกว่านะครับ โอเคน้องมีน้ำถัง ผมว่าเราต้องทำแบบเดิมแล้ววะเออ ต้องทำแบบเดิมแล้ว มีพลั่วไหมโอ้พลั่วก็ใกล้พังอีก โอเควันนี้เราก็จะมาเคลียร์พื้นที่นะครับผมเคลียร์พื้นที่ พังเลยเว้ยเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะ ขยายอาณาเขตนะกันนะ พูดอย่างนี้ดีกว่าผมไม่อยากพูดว่าสร้างบ้านเว้ย เออเพราะเราจะไม่สร้างบ้าน เราจะวางของทั่วตรงนี้เลยนะครับผมแบบจะวางตรงไหนก็วางไปเลยนะครับผมแต่ว่าไม่อยากให้มันรกจนเกินไปรกไอ้พวกดอกไม้เนี่ยก็จะทำการเคลียร์พื้นที่ให้มันเท่ากันก่อนนะแล้วก็จะไล่ตัดไม้นะครับผมค่อยๆไล่ตัดไม้ไปนะครับ ก็สร้างอย่างนี้มันก็มีความเสี่ยงแหละที่จะเจอพวกซอมบี้ creeper แต่ว่า เราขี้เกียจสร้างบ้านนะครับผมเราเอาความสบายเป็นหลักครับผม อืมสบายตัวเองฮะ ก็ทำแบบนี้แหละ ขี้เกียจครับผมแล้วก็มีน้อง คอมเมนต์คลิปนั้นนะบอกว่าพี่ถ้าเน้นตีมังกรนะสิบวันก็จบแล้วเออสิบวันก็จบแล้วเออแต่ว่าเอาตรงๆสไตล์ผมอะเป็นคนสไตล์แบบยืดเยื้อเว้ยไม่อยากให้อะไรมันจบเร็ว เออถ้าจบเร็วแล้วแบบกูทำทำไม เออจบเร็วแล้วแบบไม่คุ้มอะเราต้องเล่นให้มันคุ้มเว้ยมันต้องดื่มด่ำสำหรับผมนะ ผมดื่มด่ำครับผม ไม่ใช่พวกแบบสาย speedrun เงี้ย speed แบบโห แปดนาทีกูจบมังกรแล้วเออ ถ้าแบบนั้นมันจะไปตื่นเต้นอะไร จริงไหม ตื่นเต้นอะไร เราก็เล่นค่อยๆเล่นไปสร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่ค่อยทำไป สำหรับผมแบบนี้มันสนุกกว่าไม่เครียดอ่ะเออเอาง่ายๆคือไม่เครียด กดวิ่ง ได้แค่นี้แหละ <laughs> แม่งก็ได้แค่นี้แหละ อ่าแม่งพลั่วพังอีกแล้วอ่ะ ขุดขุดไปแป๊บเดียวพังเนี่ย โอ้ พูดในเกมนี้แบบ Bedrock แม่งโคตรกาก ไม่เห็นเท่าจาว่าเลยวะ เดี๋ยวกลับไปเล่นจาว่าดีกว่าวะ รู้สึกแบบไม่ค่อยถูกโฉลกกับ Bedrock แล้วเนี่ย เออไปหาแบบ อ่ามินิเกมเล่นไหมเออมินิเกมในจาว่าเล่นดีกว่าน่าจะสนุกกว่าเยอะเลยนะครับผม Bedrock แบบ เกินไปว่ะ <laughs> ไม่มีแต่คนเก่ง เราต้องไปหาจาว่าสรุปจาว่าไม่เจอแต่คนเก่งกว่าอีกโอ้โหเจริญเลยทีนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วกูเล่นอะไรก็ไม่เก่ง <laughs> เล่นอะไรก็ไม่เก่งฮะ จริง พูดแล้วแบบ กูทำอะไรเก่งบ้างไหมเออกูทำอะไรเก่งบ้าง เออไม่น่ามีในชีวิตนอนเก่งไงล่ะกูนอนเก่งนี่ว่าโอ้โห ลืมข้อนี้ไปได้ไงเนี่ยนอนเก่ง มันเป็นอะไรที่แบบมันพร้อมสำหรับที่ตัวสามารถนอนได้ตลอดเวลาต่อให้กูนอนประมาณสิบสองชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงอะกูก็สามารถนอนได้อีกอะ เฮีย กูนี่พรสวรรค์ติดตัวมาเกิดจริงๆเลยนอนเก่ง มันใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นปะวะ <laughs> นอนเก่งเนี่ยนะเออ โอเคครับขวาเลยอะ พอรู้เลยว่าพังแน่ๆ โอเคขอ พิซซ่าอาหารหน่อยนะครับ ผมว่าเราต้องขุดพึ่งนี้ว่ะ ขอโทษนะ เก็บไว้ก็ได้เอาต้นนี้ต้นนี้ผมเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้เพราะสงสารน้องพึ่งเลยเนี่ย อืมสงสารน้องพึ่งเลย โอเค เคลียร์ดอกไม้หน่อย อืมเคลียร์ดอกไม้ออกหน่อย เยอะเหลือเกินในดอกไม้เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ อุ้ยเกินอะไรไปนู่นนะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่เออกูต้องนับหนึ่งสองสามสี่ เออ เล่นมาประมาณ เป็นร้อย part แล้วอ่ะ กูยังต้องมานับอีกอ่ะ กระทืบกระทืบ กระทืบไปกระทืบไปเออ เล่น Minecraft เป็นแบบ เป็นร้อย part อ่ะ กูก็ต้องมานั่งนับอ่ะ โอ้ โอ้พังอีกโอ้ชีวิตนี้กูมีอะไรดีบ้างเนี่ย ใช้มือทุบก็ได้มั้ง เออตรงนี้ก็ดอกไม้เต็มดีว่ะ ดอกไม้เยอะมาก เคลียร์ดอกไม้มั่งดีกว่าวะไม่ค่อยชอบเลย ไม่ค่อยชอบพื้นที่ที่มันมีดอกไม้เยอะมันรู้สึก เกะกะลูกตา <laughs> มันเกะกะลูกตา เออเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยมันเกะกะลูกตามากฮะ อืม เอาเป็นท็อตดีกว่านะ ถ้าท็อตท็อตแม่งเยอะขนาดนี้ซอมบี้แม่งไม่เกิดหรอก ซอมบี้ไม่กล้าเกิดด้วยซ้ำ โอเค ครับมา ดอกไม้เต็มตัวไปหมดเลยเนี่ยเราทิ้งอะทิ้งให้หมดเลยเพราะ เก็บไว้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวมันรกอะ มันรกอะมัน ตรงๆคือเป็นส่วนผสมที่น้อยเป็นแบบ สิ่งที่ผมนึกท้ายๆนะ ที่จะเอามาทำอะเออที่จะเก็บอะที่จะเอามาเป็นประโยชน์อะนอกจากผสมสีมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอะ เออ มันแบบ หงุดหงิดอะหงุดหงิดเกินอะอะ หงุดหงิดที่จะเห็นมึงเกินอะอะเหลือไว้เท่านี้แล้วกัน เออ ดอกไม้เยอะเกิน ไปปลูกฟาร์มข้าวเรา ทำฟาร์มข้าวทีนี้เราก็จะมีอาหารกินแล้ว ถ้ารอให้มันโตหมดนะนะ ถ้ารอให้มันโตหมดอะโอเคตัดไม้กันนะครับผม ให้สองบล็อกเท่านั้น ขยายพื้นที่กัน อืม ไม่ต้องทำอะไรเรื่อยๆไปเปื่อยๆเฉยๆไปฮะ ทำเลมันสวยอะติดตรงดอกไม้แหละ เยอะไปไหนวะไอสัตว์เห็นลกตามากลกลูกตากูมากเลยฮึ กูไม่ชอบเลยเนี่ยดอกไม้เนี่ย เฮ้ย หงุดหงิดเห็นแล้วหงุดหงิด เห็นดอกไม้แล้วกูหงุดหงิดอืมครบทุบแม่งให้หมด อืมอืมเราจะเอาทิ้งให้หมดเลยฮะ จะไม่เหลือไว้เฮ้ยตรงนี้ก็มีนี่หว่า ตรงนู้นก็มี ผึ้งอะ โอเค เราเคลียร์เคลียร์ต้นไม้ก่อน หงุดหงิด ที่ดอกไม้มันเยอะเกิน กูแม่งจะเป็นคนบ้าไปเนี่ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นดอกไม้แล้วหงุดหงิด กูแม่งบ้าไปเนี่ย โอเคจะมืดอีกแล้วเหรอ ผมปิดเมฆไปด้วยก็เลยไม่รู้อะไรเลยอะ ปิดเมฆปิดสภาพอากาศ คือเล่นจาว่าแม่งเป็นร้อยเฟรม แต่เมื่อกูกลับมาเล่น Bedrock ปุ๊บโหไม่ถึงกี่เฟรมเองวะเล่นแล้วก็ตกอะคิดดู Minecraft กูเล่นแล้วก็ตกอะ เจริญจริงๆเลยว่ะกูเนี่ย มีอะไรดีมั่งคลิปนี้กูมีอะไรดีมั่ง เออเดี๋ยวเนี่ยตัดไม้ไปตัดไม้มา creeper มาบึ้มหลังกูตายเลย อืม คลิปนี้แม่งแย่ว่ะ ตัดเพราะตัวเองตลอดทั้งคลิปมันไม่ไม่ไม่ชอบแล้วปิดคลิปดีกว่าปิดคลิปเลย ไม่เล่นแล้วไม่ Minecraft อ่ะเลิกทำช่อง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น กูแม่งบ้าเลยกูวันนี้เนี่ย มันเยอะอะ ขัดลูกตา ขัดลูกตาเกินไปว่ะ ยังไม่อยากจะมองเลยย้ายบ้านนี้มะ ย้ายทำเล เออ ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะหรือว่าคนอื่นเป็นเหมือนกัน อืมที่แบบเห็นอะไรแบบนี้มันหงุดหงิดอะ ไม่รู้มันมันก็ไม่ได้ทำอะไรนะแต่มัน เฮ้ย มีทำไมเนี่ย ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับกูแม้แต่นิดเดียวเชียว นิดเดียวเชียวคืออะไร ไปเอาท็อตปัดท็อตเพื่อความสว่างครับขยายอาณาเขต บ้านเราเฮ้ยขอได้ไหม ขอพลั่วได้ไหม ไม่ดรอปพลั่วด้วย ตายไปโอ้ยเจ็บ อย่าเล่นธนูดิแน่จริงก็อย่าเล่นธนูดิ เอาไปล่ะหมัดต่อหมัดไปล่ะกูใช้หมัดเปล่าได้อะ ทำไมมันชอบวางเบิ้ล โอเคเราต้องปักตรงหัวหน่อยนะครับผม เยอะจังวะ มาดิ อีพีนิ้วจะไม่นอนอ่ะ กูจะ กูจะ กูจะกูจะหนีเฮ้ยช่วยด้วย พี่ก็ยิงแรงกันจังเนาะ เกินไปบางทีอะนะ ไม่หยุดไม่หย่อน ใจเย็นดิ มึงมีธนูนะเว้ย กูมีแค่ดาบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บหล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 บ วายวาย ปุ้ง ปุ้ง ปุ้งเอาไม่โดนเอาหมดเลยลูก เออ มา ใครแม่นกว่า กูแม่นกว่า กูแม่นกว่า เอามาเลย give me give me give me อ่าขออนุญาต ทอสหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ วางตรงนี้หน่อยตรงนี้มืด เฮ้ยแม่มด อืออืออือดรอปของดีมา redstone เนี่ย ดีปะเนี่ย ดีเลยมั้ง น่าจะดีแหละ น่าจะ โอเค ปักทอสครับปักทอส เป็นวางเบิ้ลนะเมาส์กูมีปัญหาแน่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโอ้ย อีบ้า รูเลย เป็นหลุมเลยกูต้องมานั่งอุดอีก เออ พื้นที่ก็ไม่ค่อยได้เคลียร์สักที หรือเราจะนอนดีฮะ เฮ้ยผมลั่นวาจาไปแล้วว่าจะไม่นอนคืนนี้ คืนนี้เราทุกคนก็จะได้ดูเรายาวๆไปฮะ เออเดี๋ยวไปไล่เล่นเอ่อนอกรอบให้ดูอีกรอบแล้วกันนะ เฮ้ยชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ ชุบไม่โดน ชุบ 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 เอาหมดไอ้เหี้ยหมด ข้าวกูหมด โอ้เหลือเนื้อชิ้นเดียว โอ้ยชีวิตรันทด <laughs> ชีวิตรันทดจังวะ เก็บของก่อน ตอนนี้ดินมา โอเคแอปเปิลแอปเปิลเอามาแดกไหม เอามากินเถอะ กินกินไปเลยแอปเปิลเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกลัว ได้ seed มาสาม เดี๋ยววางวางไป ชึบหลบหลบ ฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บต้องคาบดาบ โอเค ฝักทอดฝักทอด ขยายอาณาเขตไปก่อนแล้วกันนะ อืม ไม่อยากคิดอะไรตอนนี้เลย ตอนนี้คือเอาชีวิตรอดให้ได้ประมาณ ประมาณนึงก็โอเคแล้วให้มันพอแบบ มีคงมีของหน่อย มีอาหารกินตลอดทุกมื้อ โอเคหรือกินเนื้อกระต่ายไหมเนื้อกระต่ายอร่อยไหม น่าจะอร่อยนะ อืม ระวังไว้กระต่ายอะถ้าวันไหนกูไม่มีกินจริงๆอ่ะมึงเตรียมตัวได้เลย กระต่ายก็กระต่ายเหอะมึงจะน่ารักแค่ไหนก็ไม่เว้น เพราะทุกอย่างคืออาหาร ทุกสิ่งคืออาหาร อุ้ยเสียงอะไรวะ ไม่ใช่เสียงในเกมอะ แม่งเบสหนักเชียร์ ห้องกูสั่นเลย โอเคเคลียร์ดอกไม้ เคลียร์ดอกไม้เนี่ยผมพยายามเคลียร์ให้มันแบบ หายไปจากสายตานะ เพราะว่า เอาง่ายๆมันเคลียร์ไม่หมดหรอกดอกไม้อะ น่าจะหมดแหละแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อยนะ อย่ามาใกล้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 เออ อุ้ยขี่คอกันด้วยเหรอขี่คอกันด้วย ขี่คออะไรซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋วหงอยดิ อยู่ในเกมนี้ต้องหงอยไปดิ ทำอะไรไม่ได้ไปดิซอมบี้จิ๋วอะ อี พี นี้แม่งทุบดอกไม้อย่างเดียวเลยวะ เฮียแม่ง โอเคขอเป็นตั้ง อี พี เกี่ยวกับการทุบดอกไม้แล้วกันนะผม อืมเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไม่ดี นั่นไง พี่แค่พี่ตัวยาวมาเลยพี่เปรตพี่เปรต พี่ก็มาต้อนรับบ้านใหม่ผมเหรอ บ้านผมสวยอะดิ อันนี้ผมยังมีของไม่ดีนะผมก็เลยยังไม่ฆ่าพี่นะผมปล่อยพี่ไปก่อนเลยแล้วกันนะผม เออปล่อยพี่ไปก่อนเลยพี่จะไปไหนก็ไปฮะรอผมมีของก่อนแล้วกันนะ พี่ไม่ตายดีแน่ ผมจะล่าพี่ทุกตัว จะล่าแบบไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลย ผมเจอพี่ปุ๊บผมก็จะเจียนพี่ทุกตัวเพื่อเอา Ender Pearl แต่ตอนนี้ผมไม่มีของไง ผมรู้แหละมันก็มีเทคนิคในการฆ่าพี่อะแต่ว่ามันนานขี้เกียจ กูขี้เกียจแหละเออไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจ นี่อยากจะแบบมานั่งเคลียร์พื้นที่ก่อน มานั่งมานั่งเคลียร์พื้นที่สักหน่อย ขี้เกียจทุกอย่างเลยตอนเนี้ยอืม กูแม่ง แย่ว่ะ ธนูหมด ธนูหมดอ่าเอาดอกไม้เพื่อสันติไหมเพื่อน เดี๋ยวดิ โหมาเยอะอย่างงี้กูก็ไม่ไหวนะเว้ย อย่าอ่ะ ขวานพัง กูจะ กูจะคราฟดาบด้วยเนี่ย ออกไปออกไปออกไป คราฟดาบกัน รู้สึกดาบแม่งกลายเป็นสิ่งสิ่งจำเป็นแล้วอะ แต่ของรู้สึกเหมือนของพังง่ายอะผมคิดเองหรือเปล่าวะ คิดเองแหละ ไม่น่าพังง่ายขนาดนั้นหรอกของอะโอเคครับเช้าแล้ว เออกับการเคลียร์พื้นที่ไปได้เบาะเบาะหนึ่ง เคลียร์พื้นที่ได้ก็ถือว่าที่ ไอ้ดอกไม้ดอกเล็กดอกน้อยเนี่ยเคลียร์เคลียร์ไป เคลียร์พื้นที่อย่างเดียวครับตอนนี้ อี พี นี้ตอนตอนแรกอะผมว่า อี พี เนี้ยจะไปเออหาลงเหมืองกันดีกว่าว่ะลงมงลงเหมืองเออหาแร่ก่อน แต่แม่งเห็นดอกไม้แล้วมันหงุดหงิดไง เออเห็นดอกไม้แล้วหงุดหงิดก็เลย เอาวะ อี พี นี้ ฟังผมบ่นไปก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะ อี พี นี้ อย่าระเบิด อู้ตายพอดีเลยเว้ย ตายพอดีเลย รีบกินนะน้ำหวานนะก่อนที่จะไม่มีให้กินนะ <laughs> ก่อนที่จะไม่มีให้กินนะพึ่ง เพราะตอนนี้กูกำลังไล่ ไล่เจียน หรือมันมีมอดวะ อยากลงมอดมากเลยตอนนี้ มันเอาเป็นการเอาชีวิตรอดที่ธรรมดาเกินไปไหม อืมหรือใครก็เล่น bedrock อะ มีช่องเราช่องเดียวอะที่เพิ่งมาเล่นอะ อืม กูมันตกเทรนไง ตกเทรนแล้วกูอะ อะไรที่เป็นกระแสกูก็ไม่ค่อยจะเล่นกับเขา ชอบมาทำอะไรที่มันนอกกระแส จริงๆเลยกูเนี่ย เดี๋ยวถ้าฟอสไหม <laughs> เดี๋ยวถ้าฟอสไหมเออ ฮิตไหมตอนเนี้ย หรือเราไป stream Valorant ดิ ยิงไม่เป็นด้วยนะ Valorant น่ะ เคยไปเล่นอยู่รอบนึงไอ้เหี้ยไม่เจอเทพเจ้า เทพเจ้าทั้งนั้นน่ะ อืม เฮ้ยผม ความคิดดีๆคือนั่งไลฟ์สดทุกดอกไม้ไหม เออ อย่างที่ทำตอนเนี้ย ตอนนี้มันอัดคลิปไง มันก็เหมือนนั่งไลฟ์สดแหละ เพราะผมไม่ไม่ไม่ตัดช็อตเลยนะ ผมจะได้ เออ real ๆไปเลย ผมก็นั่งแพร่มไปประมาณเกือบยี่สิบนาทีอ่ะ หรือยี่สิบสามสิบนาทีก็แพร่มไปแพร่มไป บางช็อตตัดได้มันเหงาเกินก็ ไม่ต้องไม่ต้อง ก็ตัดนะครับผม อืม อันนี้ก็ แพร่มไปเรื่อยๆ <laughs> แพร่มไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็มีเรื่องพูดตลอดอยู่นะ เออ ก็มีเรื่องให้พูดตลอด บ่นนู่นมั่งบ่นนี่มั่ง ก็ได้อยู่ฮะผม ยี่สิบนาทีมันก็ถือว่าไม่เยอะเกินนะ นั่งคุยกันไม่หยุด <laughs> ยี่สิบนาทีอ่ะ เออ ก็พูดถึงเกมมั่งไง โอเค อันนี้ก็สะอาดตาขึ้นนิดหน่อย สะอาดตาขึ้นนิดหน่อยนะ แล้วเราก็จะมาทิ้ง ทิ้งแม่งให้หมด ทิ้งแม่งให้หมด เหี้ยแม่ง โอ้ย ซีด กูทิ้ง โอ้ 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 กูทิ้ง แม่งทิ้ง ทิ้งในสิ่งที่ไม่ควรทิ้งอ่ะ อ่ะ ดอกไม้ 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 โอเค ทิ้งไปฮะ คิดดูผมเกลียดดอกไม้ขนาดไหน ขนาดที่ผมต้องเก็บ เก็บเนื้อมากินแทนนะ เนื้อเน่ามากินแทนนะ เออ ผมเก็บเนื้อเน่ามากินแทนนะเนี่ย ผมไม่ชอบดอกไม้ เออ มันเกินไป ถ้าผมแบบมีดอกไม้นะ ผมอันนั้นดีกว่าวะ ผมยอมกินเนื้อเน่าดีกว่า กูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> โอเค เอ่อ เพื่อปลูกอ้อย ปลูกอ้อย เราต้อง ไปด้านล่างนะกัน ไปเอาน้ำขึ้นมาด้านล่างครับ โอ้โห มันก็ไกลอยู่อะ เออ ก็ไม่ไกลขนาดนั้นนี่หว่า ชื่อเกือบตาย อุ้ยมีถ้ำ ว้าว มีถ้ำด้วย ขึ้นไงเนี่ย กูขึ้นไงเนี่ย กูต้องขุดขึ้นไปดิ แล้วกูต้องลงมาสองรอบอะ เออ มา บล็อกมา ปึ๊บ ได้อยู่ ได้อยู่ มันไม่ได้ชันขนาดนั้น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ต้องไปสองรอบครับ เราจะทำยาว อ๋อ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ วางไปก่อน ยาวประมาณไหนดี อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ยาวประมาณนี้ ไม่ต้องแบบยาวมาก เพราะอ้อยมันก็ นะ มีประโยชน์แค่แป๊บเดียวแหละ อ้อยมันมีประโยชน์แค่แป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว เออ ทำกระดงกระดาษ ทำสมุดเอนชาร์ตแค่นั้นแหละ ปึ๊บ ถ้าเราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็จบแล้ว อ้อยไม่ทำเป็นเลย เออ จะทำอะไรได้อีกอ้อยอ่ะ หล่นลงมาเนี้ย อู้ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้น ตอนนี้อาหารหมดแบบจริงจังเลยอะ ปึ๊บ ว่าเรากระโดดด้วยมันกระโดดเยอะ เดี๋ยวแอปเปิลลูกนึง โอเค หมด <laughs> หมดจริงแล้ว ตอนนี้ ปึ๊บ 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 โอเค เอาอ้อยทั้งหกอันของเรามา เรียบร้อย กินแม่งอันนี้ด้วยเลย หมด โอ้ <gasps> มีอะไรกินหมดแล้วตอนเนี้ย เนื้อซอมบี้ยังเหลือวะ แงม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 โอเค อี พี นี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ มันก็ อี พี นี้ไม่ได้อะไรมากเลยมาบ่นให้ดูเฉยๆ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย